เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาทงเราหัวใจเดียวกัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha
ครับผม
สัปดาห์นี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไหม
สุดๆ
รถแห่งการรอคอย
ใช่
วันนี้ไม่ต้องคอยแล้ว
ใช่
อยู่ด้านหลังเรานี้
ใช่
เพราะว่า
มาดูกัน
Yamaha เพิ่งเปิดตัวกันไปสดสดร้อนร้อน
ใช่เลย
วินาทีนี้เลยตามไปดูเลยค่ะ
สำหรับในบูธ Yamaha ปีนี้นะครับในงาน Motor Expo นะครับเราให้ชื่อว่า Express the Unlimited Ride นะครับก็คือการนำเสนอรถที่เพิ่งเปิดตัวไปในระยะหลังนะให้ผู้ชมได้ชมกันจุใจทุกรุ่นทุกสีเลยนะครับ ส่วนไฮไลท์ในวันนี้คือข่าวดีมากๆเลย คือเราได้นำเสนอรถ ที่เป็นชื่นชอบระดับโลกนะครับ ก็คือว่ารถ XMAX Connected นะครับซึ่งเป็นรถยอดนิยม แล้วก็เรามีความภาคภูมิใจมากว่า ในช่วง 5 ปีที่เปิดตัวสินค้ามานี้เนี่ยยอดขายไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ XMAX ของเราเนี่ยมียอดขายสูงสุดในโลกแล้วแซงหน้าประเทศอื่นทั่วโลกเลยนะครับ ในปัจจุบันมีผู้ใช้ XMAX อยู่แล้วในประเทศไทยกว่าแสนคันนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นความเป็นผู้นำสูงสุดในรถคลาสเดียวกันนะครับ รถ New XMAX Connected นะครับ ครั้งนี้เราต่อยอดจาก รถคุณภาพที่เดิมเนี่ยมีโครงสร้างมีเครื่องยนต์ที่อยู่แล้วนะเราต่อยอดโดยการทำดีไซน์ให้ทันสมัยขึ้น ในเชิงของไฮไลท์ด้านเทคโนโลยีนะครับก็เรามีความภาคภูมิใจว่า Yamaha มีฟีเจอร์ของY Connect สามารถเชื่อมโยงรถจักรยานยนต์กับมือถือของผู้ใช้นะฮะ ในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสพิเศษมากๆ คือรถ XMAX คันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนจากหน้าจอ Speedometer ปกติเป็นแบบเข็มเนี่ยเป็นดิจิทัล 100% ถึง 2 จอ จอแรกคือ LCD ซึ่งบ่งบอกถึงระยะ speed และการวิ่งระยะทางที่วิ่งไปนะครับ ส่วนอีกจอพิเศษคือจอ TFT สีนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในคลาสเดียวกันคือ 4.2 นิ้วนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการ ใช้ความเชื่อมโยงกับมือถือได้เต็มที่เลยนะฮะก็คือในจอ TFT นี้จะเป็นการเชื่อมโยงของ GPS ทางด้าน Garmin ด้วยที่เรามี cooperation กัน ก็สามารถ ผู้ใช้เนี่ยสามารถเชื่อมมือถือกับมอเตอร์ไซค์และสามารถ control ด้วยปลายนิ้วมือของผู้ขับขี่ ฟังก์ชันของการบำรุงรักษารถนะครับการดูใช้ GPS Garmin นำทาง แล้วก็แม้กระทั่งสายเรียกเข้าหรือฟังเพลงนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เต็มรูปแบบจริงๆสำหรับ XMAX ที่นำเสนอในวันนี้นะครับสรุปโดยรวมแล้วนะครับก็ Yamaha ครั้งนี้ออกแบบรูปโฉมใหม่ XMAX Connected นะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีล่าสุด ของทุกๆเรื่องบรรจุเข้ามาใน XMAX Connected อย่างสมบูรณ์นะครับ ส่วน สีสันนะครับก็มีสีที่เป็นทันสมัยนะครับ มีอยู่ 5 สีให้เลือกนะครับภายใต้ราคาที่คุ้มค่าจริงๆ จากทั้งหมดทั้งปวงที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ราคาเสนอปลีกที่ 189,900 บาทนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านที่บ้านทางบ้านนะครับ มาสัมผัสรถจริง ที่งาน Motor Expo กันด้วยกันนะครับ แล้วก็จะได้เห็น คุณสมบัติต่างๆ ที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นี้ ขอเชิญชวนนะครับ ขอบคุณครับ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน